จากที่เมื่อวานผมสั่ง วี ทู แอล มานะ แล้วก็ลองใช้กับการเปิดพัดลมดูก็ work ดีนะครับ ก็โพสต์ให้เพื่อนๆชม ก็มีเพื่อนๆหลายท่านเลยครับ บอกว่าใช้เลย ใช้ได้หุงข้าวเอ่ยอะไรเอ่ยได้เลย ไม่ต้องกังวล ก็เลยว่า อ่ะ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะทำสองอย่างคือหนึ่งเดี๋ยวนอนในรถคืนนี้ แล้วก็ นี่ครับ คือบ้านผมอยู่เชียงใหม่เนาะก็เลยง่าย เดี๋ยวผมจะไป ดอยอินทนนท์เลยวันนี้นะครับ เตรียมข้าวของมีโต๊ะมีชุดแคมปิ้ง อาหงอาหารนะครับ เตรียมไปที่หลับที่นอนนะครับ นี่มี ความบันเทิงด้วยนะฮะ แล้วก็ จะลองใช้การนอนในรถคืนนี้ครับ แล้วพอเช้ามาก็จะเริ่มต้มผัดแกงทอด เตรียมไข่เตรียมผักเตรียมนู่นนี่นั่นไปละพอสมควรละนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ผมไปนะครับ แล้ว มันจะราบรื่นสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวนำมาฝากเพื่อนๆครับ ตอนนี้ออกเดินทางแล้วครับ ครับตอนนี้รถเราก็มาถึงอินทนนท์นะครับ เห็นศูนย์ บริการนักท่องเที่ยวเนาะก็เลยเลี้ยวเข้ามาเข้าห้องน้ำปรากฏว่ามีฝักบัวครับ ก็เลยขอพี่ป่าไม้เนาะ ว่าขออาบน้ำได้ไหมพี่บอกเชิญเลย ก็เลยโอ้โหเย็นฉ่ำมาก อยู่บ้านนี่แหม สามสิบแปดสี่สิบองศา อันนี้โอ้โหหนาวจี๊ดครับ ก็ เป็น เอ็ม จี โฟร์ นะครับที่จะนอนคืนนี้ ก็ของผมเป็นเป็นรุ่น D นะ ลองเน้น นะฮะ ก็ จริงๆก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ X มาแล้วนะ ใช้มาสองปีแล้ว แต่ตอนนั้นทำแต่งานนี่เริ่มเที่ยวแล้ว ก็เดี๋ยวคืนนี้จะลองนอนดูนะครับ อย่างที่บอกไปก็ตั้งแต่ ออกมาก็ชาร์จไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็ยัง เหลืออีกเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบห้าทีแรกก็ไปแวะ งานวัดวัดอะไรนะ ดอยแดนนะเขามีช่างซอทางภาคเหนือม่วนเลยครับติดนักดนตรีไปด้วย อืม แล้วก็มาต่อที่น้ำตกแม่ยะ โอ้โห สวยงามมาก ใหญ่โตมโหฬารนะครับ ไม่เคยมา โอ้อลังการมาก แล้วก็เลย เดี๋ยวจะขึ้นไปที่ยอดดอยนะครับ แล้วจะหาที่เหมาะๆจอดนอน ก็เดี๋ยวอาจจะหามื้อเย็นสักหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวว่ากันครับ โอ้ย ครับ ตอนนี้ก็ ในเราสามทุ่ม นะครับ ภารกิจนอนบนรถ ก็ สบายอยู่นะครับ แอร์ก็เย็นดีเงียบ แล้วก็ ล็อกรถสบาย ทำตามขั้นตอนของการนอนรถทุกอย่างนะครับ ขาก็ยืดได้สุดเลยนะครับ เพราะว่า modify เอาเบาะ ออกไปบ้าง รวมๆก็โอเค น่าจะหลับง่วงด้วย สามทุ่มกว่าเอง โอเค นอนก่อนนะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้เช้าอะไรยังไงเดี๋ยว เล่าให้ฟังใหม่ครับ บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับ แม่ อากาศร้อนๆ กาแฟเย็นๆ เฮ้ย กาแฟเย็นๆ อากาศร้อนๆ เฮ้ย อากาศเย็นเจี๊ยบ กาแฟร้อนมาก เอ้ย ถูกแล้ว อ่ากาแฟ วี ทู แอล อ่าอรุณสวัสดิ์นะครับ อากาศหนาวเหน็บเลยนะครับ เย็นสบายมากๆเลยนะครับ ที่ลืมก็คือเสื้อหนาว <laughs> ไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้ครับ ก็ เช้านี้เราได้ปรุงอาหารจากกระแสไฟ บี ทู แอล สำเร็จแล้วนะครับ ก็ จริงอยู่ว่าเราค่อยๆฮะค่อยๆเพิ่มระดับไปเรื่อยๆว่าเราจะทำอะไรเพิ่มต่อไปก็อาจจะเป็นอาหารที่ มากขึ้นอะไรเงี้ยลองดู แต่อันนี้เราแค่เซิร์ฟเซิร์ฟครับ อย่างน้อยวันนี้ทริปนี้เป็นการลองเอา เอ็ม จี โฟร์ ออกมาเที่ยวค้างคืนนอนในรถเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ปรุงอาหารด้วยนะครับ ก็เลย โอเค ประมาณนี้เช้าๆก็ชงกาแฟไปก่อนนะนำไปก่อน นะครับ แล้วก็ตามด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ เมื่อกี้ร้อนปุดๆเลย แล้วก็ สำเร็จแล้วครับ เราเอาผักเอาเต้าหู้ เอาไข่ แล้วก็ปลากระป๋องมาด้วยนะครับ อืม คงจะไม่ไหวแล้วล่ะ อากาศก็เย็นเหลือเกิน ขออนุญาตสักหนึ่งจี๊ด อ้ายอุ้ย อากาศมันหนาวครับ แล้วก็ได้ซดอะไรร้อนๆแบบเนี้ย โอ้โห อร่อยคล่องคอ อากาศเย็นจริงๆ แล้วก็ดีมากๆครับ ยังไงลองดูนะครับ ช่วง ที่ไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยวของดอยอินทนนท์ก็ ข้อดีก็คือนักท่องเที่ยวไม่เยอะนะครับ มีบรรยากาศที่เงียบสงบนะครับ ยังไงลองดูนะครับ ถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่ก็ทักทายนะครับ แวะมาชาร์จไฟอะไรก็ได้ครับ ยินดีต้อนรับเลยครับ ผมมี อ่า ที โอ ยู ด้วยมามืดๆมาเรียกนะ <laughs> โอเค ตอนนี้ ไม่ไหวแล้วครับ